ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
หนูเป็นคนใจร้อน ขี้โมโหง่าย ควรจะแก้ไขอย่างไรคะ
ถ้ารู้ว่าขี้ก็อย่าเข้าใกล้สิ เพราะขี้มันเหม็น ใครขี้หอมมั่งอ่ะ ขอเพียงให้รู้ว่าเราขี้โมโห ขี้นี่ไม่ดี ไม่ดีก็อย่าไปทำให้มันเกิดขึ้นแก่เรา แล้วความเร่าร้อนขี้ทั้งหลายก็จะหายไปเองแต่ถ้าทั้งที่รู้ว่าขี้ไม่ดีแต่ยังเอามือไปแหย่ขี้เล่นเนี่ย แสดงว่าเราอัปปีแล้วไม่ใช่ขี้ไม่ดีแล้ว ไอ้งั้นรู้ว่าความโกรธเป็นเรื่องไม่ดีก็พยายามละความโกรธหยุดความโกรธด้วยการสร้างความรู้เนื้อรู้ตัวสติปรากฏเนี่ยความโกรธจะหายความทุกข์ถ้าเกิดขึ้นแสดงว่าไม่มีสติและขาดปัญญา ให้สติกับปัญญาจึงเป็นเครื่องห้ามขี้ทั้งปวงขี้โกรธขี้โมโหขี้งกขี้สารพัดขี้ทั้งหลายเนี่ยไม่อยากจะยกตัวอย่างมากเรื่องแต่ที่สรุปแล้วก็คือขี้ไม่ดีก็อย่าเข้าใกล้ขี้กันแล้วกัน จบขึ้น